คอนโดอ๋อใบกระท่อมมีคอนโดอยู่ด้วยใช่ไหมท่านกัาต้งใบกระท่อมด้วยนะคะเลยเปแถไปแถวมาใหญ่แล้วเาตแ่ขี่เนตำรวจไทย่เนี่ยเาหน่อยเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับใกล้ัยาหนูขอบคงหนอยครับพี่ครับขอทางหนอยครับลมลงใหดู อันนี้ของตำรวจใช่ไหมครับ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 ของตำรวจนะครับเน่ครับผมว่าประชาชนแต่อันนี้คือแพร่จริงเดินไปเลยครับเดินไปเแล้วเนองว่าพวกเราเอาไปให้ได้น้องพวกมันผมพวกมึงมาเลยมาขอยถอยถอยจะปวดเลยส่งมาส่งมามันอยู่ในนั้นหมดเลยลองมาเดี๋ยวว่าตำรวจมาเลยนะครับ เอไปก่อนนี่ไปก่อนเลยหนึ่งที่ไปก่อนเลยครไปก่อนเลยมาเลยตงตอมาเลยเอาตงมาเลยครับเอาไปเลยน้องไปเลยหนูทางไหนครับนี่ครับเอามาอะีรปืนเหรครับปืนจริงของตำรวจไหมครับปืนจริงครลงยงครับอ้โอ้ยหโอ้โหโออโอ้โหโอหออ้หอ ใส่ไปลครับมันมีอะไรหยครับใส่ถุงไปลครับใส่ถุงไปล้ครับใส่ถุงไปล้ครับหาเดินมานี่ไหนูหอ้องไกันเลยเอาไปเลยเไปเลยเ้ใจม้ใจไอบใจม้อในี่กับอาวุธนะครับอยู่ในหวดนะ

อ่ะรู้ทาง่อนเลครับอันนี้อันนี้คืออะครับแล้วเบิกแน้วครับอาอนี่แก้มตาเนี่ยเบิกแก้มตานี่เอาที่นอลงมาบอกเลยข้าวเลยเนี่ยโอ้โห ไปนี่อะไรเนไปอถ่ายถ่ายรูปดูถ่ายรูปดูไป่ายน่ายครับไปถ่ายครับไป่ายเอาไป่าเจ็นกันไปเอาไปเ้ย่ฮ้ยไป่า่ไปจ่ายไ่ายไป่ายไ่ไม่ใช่ไม่ใช่ยน่มกันไปไปจ่ายไปใช่่น้ตาไม่ใช่ไป่ายมันเป็นกัดน้ำตาแกมันตาดูดยัย็นกันไป มันันไปเลยห่านะดูแดงน้อยให่างกันนาที่หน้าไปได้ที่รับเลยที่รับเลยพี่รับก็เดินไปเลยไม่หยุดน้องรกเดินเลยพี่ขอใจยังมาหน่อยให้ทหารนะครับรครครครรครรคร ลูกจริงไปดูไปดูอะไรอะไรลูกจริงลูกจริงไม่ต้องไม่ต้องไปเลยหับบ้าบห้ามจับห้ามจับห้ามจับครับจับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเลยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายครับเดี๋ยวไปกองรวมที่เดียวครับถ่าย่ขอบคุณทหารนะครับโหแม่อาวุธสงครามจริงๆมาให้ดูถ่ายถ่ายดีมากเดี๋ยวไปถ่ายรวมเดี๋ยวไปถ่ายรวมทีเดียวครับเดี๋ยวไปถ่ายองรวมที่เดียวครับ น้องคนแรกเ้าไปข้าตัวไหครับใช่ข้าวข้าวไทยด้วยได้หรือไม่ได้ได้ได้พี่เดี๋ยว เะาไปแถลงตรงนู้นได้ของคว่ายอีกเดี๋ยวกองรวมเข้าไปกองที่นีครับที่ด้ไป่ออีกข้างหน้าเลยก็ได้ไม่ออากข้างหน้าครับได้ได้ผมขอต้นผลนี้ก่อนได้ได้ครับขอบคุณขอบคุณคุณพี่ยอดยอดครับ ลบอ้ยเยอะไปไหนนี่ยบ้ยครับตอนนี้ตำรวจยิงจนู่นนี่แล้วไปช่วยน่อยนะครับตอนนี้านเกียร์พื่นที่นะครับพี่ไม่นะหันบกคไปโานเกียร์ไมนหันบกไปยิงเลยโอเคครับลองดูสถานจะเก็บเดี๋ยวไปเก็บปุ๊บก่อนไม่ไเก็บให้หมดครับปลอกเก็บให้หมบ แม่งเยอะจริงๆจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้ยเข็มขัด นะ่าฆ่าเลยเลยเอาให้ทหาไปใช้เลยให้ทหาไปใช้เลยเอาไปไปไว้ตรงนู้นเก็บไว้กองกลางกันเทีนีเสาเต็นท์รวมไปรวมกองไว้ไปรวมกองไว้เอาเป็นรองบอยอ่ะเขามีเจ้าหนี่รออยู่แล้วไปสอเต็นที่จะไปโถสองที่พี่เอาสีที่สำบันกันนะครับระวังนะระวังรู้อะไรตรงไหนวันนี้เอาอาวุธที่ตำรวจใช้กับประชาชนนะครับตรงนั้นนะครับในที่ทหารมาช่วยเออออกให้นะครับผมไม่มีเอาของไว้เลยครับ มันเห็นแต่ของทมันเห็นมีแต่ข้าวคนเลยเนี่ยโอ้โอ้ยปองกระถุนเก็บไว้ของอไรของเบื่อะไรก็เรียกเปื่ออะไรนะเบืดอเอฟซมันดมาให้ยางก็ะสุนยางกระสุนยางันนี่ถุงรั่ถุงรั่งละต่อละต่อด้วยใสด้วยใสด้วยใได้วใส่ใส่รูนี่เด็ดเดี่ยวครับ เวเลยนสมืมัดเดววมัดมั้พงไปต้อไปไี่ตัวต้งเไปันแล้วครับไม่ทันดดตไปตไปอย่าไปค้ำๆเงีบอะไรเดี๋ยวมันรับรับรเลยรับแล้วไปนู่นเลยไปทะเลมาให้นักข่าวด้วยรับรับรับ กองรวมทีเดียวเลยครับนี่ยึดสองไปเลยถาส่งไปแล้วนี่เจอเลยไปยางกองไหนไม่รู้เกงตายเยอะจริงยึดกองก่อนเลยน้องๆได้วยตัเไหนอัวไหนนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวเดยูมยึดมอสแข่งกันนะแข่งกันนะฮะเออแข่กันนะเล่นไทยนะรีบใช่ไห โไม่มีใบอนุ <c oughs> าญ,ญาตหนักเลยนะไม่ประกาศได้ใบไปจะไม่หมดพี่ตรวดูของหมดเลยพี่หมด